ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 57 ฟื้นแล้ว เมื่อพวกซูเหวินชิงกำลังจ้องมองกล่องยาอย่างไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรอยู่นั้นสาวรับใช้ก็เข้ามารายงานว่าเฟิ่งชิงเฉินตื่นขึ้น นางขับไล่ทุกคนออกไปไม่ยอมให้ใครเข้ามาดูแล นางตื่นแล้ว พวกซูเหวินชิงได้ยินคำนี้คำอื่นๆก็ถูกเพิกเฉยโดยปริยาย พวกเขาคว้ากล่องยาและวิ่งไปที่ห้องของเฟิ่งชิงเฉินทันทีโดยไม่สนใจว่าจะเป็นการเสียมารยาทหรือไม่ เพราะอย่างไรก็ตามเฟิ่งชิงเฉินถูกตงหลิงจือลั่วทำจนชื่อเสียงของนางพังทลายไปแล้ว หากจะเพิ่มเข้ามาอีกคงไม่เป็นไร เฟิ่งชิงเฉินอย่าได้คิดจะแต่งงานเลยในชีวิตนี้สถานการณ์ของนางคาดว่าคงไม่มีใครกล้าแต่งงานกับนางแน่เพราะขัดกับธรรมเนียมทางโลก ดังนั้นซูเหวินชิงและหวังชีจึงไม่มีความเข้มงวดในเรื่องนี้ ทั้งสามมาที่เรือนของเฟิ่งชิงเฉินและพบว่าสาวรับใช้ทั้งหมดยืนอยู่นอกประตูและหน้าต่างถูกปิดสนิทซูเหวินชิงและหวังชีชำเลืองมองกันและการสายตาของพวกเขาพบกันครึ่งทางและตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าไปข้างในดูไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม สาวรับใช้จากจวนเฟิ่งเดิมก็ถูกยกย้ายมาจากจวนซูพวกเขาไม่กล้าดีที่จะเข้ามาหยุดซูเหวินชิงแต่เมื่อทั้งสามกำลังจะผลักประตูเข้าไปโจสิงก็เข้าไปปิดกั้นประตูนั้นอ้าแขนของเขาและปฏิเสธอย่างเด็ดขาดที่จะให้ซูเหวินชิงกับหวังชีเข้าไป คุณชายซูคุณชายหวังโปรดเคารพในมารยาทด้วยพวกท่านไม่ควรเข้าไปในห้องส่วนตัวของสตรี โจสิงไม่รู้ว่าเฟิ่งชิงเฉินทำอะไรอยู่ในห้อง แต่เขารู้ดีว่าเฟิ่งชิงเฉินมีความลับที่ยิ่งใหญ่และเฟิ่งชิงเฉินไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ความลับนี้ โจสิงรู้ว่าเฟิ่งชิงเฉินดูเหมือนจะแข็งแกร่งแต่ทุกย่างก้าวในเมืองหลวงของนางเหมือนการเดินบนน้ำแข็งชั้นบางๆเฟิ่งชิงเฉินไม่สามารถปกป้องความลับของตนเองได้ในขณะนี้ ดังนั้นความลับนี้ไม่ควรเปิดเผยออกมา การคาดเดาเป็นเรื่องหนึ่งแต่การที่จะรู้ว่าความลับของเฟิ่งชิงเฉินคืออะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง โจสิงเจ้ามิกังวลเฟิ่งชิงเฉินหรือซูเหวินชิงไม่ได้พยายามผลักเข้าไป จากกล่องยาของเฟิ่งชิงเฉินเห็นได้ว่าเฟิ่งชิงเฉินไม่ธรรมดาบางทีการที่รู้เรื่องราวต่างๆมากไปก็มิใช่เรื่องดี แต่ถึงอย่างไรคนเรามักจะอยากรู้อยากเห็น ข้ากังวลแต่ข้าเชื่อว่าพี่สาวของข้า นางจะไม่ยอมให้ตัวเองเป็นอะไรไปแน่เฟิ่งชิงเฉินหวงแหนชีวิตของนางเพียงไรไม่มีใครสามารถหักล้างเรื่องนี้ได้ แต่นางยังป่วยอยู่ นางอาจต้องการความช่วยเหลือจากเราหากไม่ให้เราเข้าไปข้างในก็ควรให้สาวรับใช้เข้าไปตรวจดูสักหน่อยดีกว่าเห็นได้ชัดว่าหวังชีไม่ได้ใจเย็นขนาดนั้นเขาอยากรู้ความลับของเฟิ่งชิงเฉินมาก โจสิงส่ายหัวอย่างหนักแน่นคุณชายหวัง พี่สาวของข้าไม่ชอบให้ใครมาสงสัยนางการที่นางไล่ทุกคนออกไปนั่นหมายความว่านางไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร ดังนั้นเราจะรออยู่ข้างนอก โจสิงกั้นประตูไม่ให้ใครเข้ามา เฟิ่งชิงเฉินนอนอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าแดงก่ำเมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวข้างนอก นางก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกก่อนจะแทงเข็มฉีดยาเข้าไปในเส้นเลือดและให้น้ำเกลือแก่ตนเอง เรื่องง่ายๆดังกล่าวนี้เมื่อทำมันเสร็จเฟิ่งชิงเฉินกลับมีเหงื่อไหลออกมามากมายลมหายใจเหนื่อยหอบบนข้อมือของนางมีรอยเข็มอยู่ 5-6 รู เนื่องจากมือที่อ่อนแอไม่สามารถหาตำแหน่งของหลอดเลือดได้จึงไม่สามารถสอดเข็มเข้าไปได้ หลังจากทำทุกสิ่งเหล่านี้แล้วเฟิ่งชิงเฉินก็เอนกายลงบนเตียงหลับตาลงและพักผ่อนจิตใจเมื่อน้ำเกลือขวดนี้หมดแล้ว นางก็สามารถให้พวกโจสิงเข้ามาได้ เพียงแค่ไข้ลดนางก็จะรับการรักษาของหมอจีนต่อไปตอนที่นางอยู่ในอาการโคม่านางไม่สามารถดื่มยาได้เพราะนางปฏิเสธรสชาติของยาตามสัญชาตญาณแต่เมื่อตื่นขึ้นเฟิ่งชิงเฉินรู้ว่ายาขมแค่ไหนนางก็สามารถดื่มได้ ยาตะวันตกรักษาตามอาการส่วนยาจีนรักษารวมหลักฐาน แม้ว่าเฟิ่งชิงเฉินจะเรียนแพทย์แผนตะวันตกมา แต่นางก็เชื่อและเชิดชูยาจีนจากภายใน เพียงแต่ว่าแพทย์แผนจีนสมัยใหม่ค่อยๆลดน้อยลงนอกจากแพทย์ระดับชาติเพียงไม่กี่คนนั้นทักษะทางการแพทย์ของแพทย์แผนจีนยังไม่สม่ำเสมอก่อนจะหาผู้ที่มีทักษะทางการแพทย์แผนจีนอันดีเยี่ยมพบ นางต้องใช้ยาตะวันตกที่มีอันน้อยนิดเหล่านี้ไปก่อน ครึ่งชั่วโมงต่อมาเฟิ่งชิงเฉินเก็บข้าวของและให้สาวรับใช้เข้ามาช่วยนางเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อนางพร้อมนางก็เปิดปากกล่าวกับโจสิงและคนอื่นๆให้เข้าไปข้างในได้ โจสิงยืนอยู่ที่ประตูเขาหันหลังกลับและรีบวิ่งเข้าไปสู่เหวินชิงกับหวังชีติดตามมาอย่างใกล้ชิดทั้งสามคนเดินเข้าไปและเห็นเฟิ่งชิงเฉินที่อ่อนแอแต่อย่างน้อยนางก็มีสติ เฟิ่งชิงเฉินในที่สุดเจ้าก็ฟื้นแล้วถ้าเจ้ายังไม่ตื่นขึ้นอีกเกรงว่าพวกเราคงจะตกใจตายก่อนพอดีหวังชีตะโกนอย่างเกินจริงเมื่อเขาเข้าไปข้างใน เจ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้วตื่นขึ้นมาเช่นนี้เจ้าหิวน้ำไหมหิวข้าวหรือไม่ข้าจะให้สาวรับใช้เตรียมอาหารมาสู่เหวินชิงก็โล่งใจเช่นกัน ทุกคนเข้าใจโดยปริยายที่จะไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องเฟิ่งชิงเฉินคุกเข่าที่ประตูเมืองอย่างไรก็ตามเรื่องแบบนี้ช่างน่าละอายจริงๆเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นบ้าง อย่าว่าแต่เฟิ่งชิงเฉินที่เป็นสตรีคนหนึ่งแม้แต่ชายร่างใหญ่โตเช่นของพวกเขาก็ทนไม่ได้ ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยชีวิตตงหลิงจือลั่วกระทืบลงไปบนใบหน้าของเฟิ่งชิงเฉินด้วยเท้าของเขา อนิจจาไม่รู้ว่าจะมีคนนำเรื่องนี้ไปสนทนาให้เฟิ่งชิงเฉินต้องอับอายหรือไม่เมื่อนางเข้าร่วมเทศกาลดอกท้อในอีก7 วันต่อมา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้คาดว่าสตรีที่หยิ่งผยองผู้นั้นคงจะไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอนและเฟิ่งชิงเฉินจะต้องเจ็บปวดอีกครั้ง คิดได้ดังนี้หวังชีและซูเหวินชิงก็มองไปที่เฟิ่งชิงเฉินด้วยความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น อย่ามองข้าแบบนี้ก็แค่คุกเข่าที่ประตูเมืองและถูกโยนผักกับไข่เน่าใส่ไม่ต้องกังวลข้าจะไม่หดหู่ด้วยสิ่งนี้และข้าจะไม่รู้สึกอับอายแต่อย่างใดเสียงของเฟิ่งชิงเฉินแหบแห้งเล็กน้อยแต่ก็ดูเปิดกว้าง เพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วไม่อาจจะไปแก้ไขสิ่งใดได้สู้เปิดใจกว้างไม่ดีกว่าหรือการที่มีจิตใจขุ่นหมองยากที่จะรักษานางไม่อยากจะตายด้วยโรค ซึมเศร้า แห่แห่หวังชีหัวเราะขึ้นเบาๆเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแววตาของเฟิ่งชิงเฉินอันแจ่มใสและนึกถึงในวันนั้นสภาพของเฟิ่งชิงเฉินที่ค่อนข้างจะน่าสมเพช ตัวเขาก็ได้แต่ตำหนิตัวเองเล็กน้อยในใจ ชิงเฉินเรื่องในวันนั้นข้าขอโทษจริงๆข้าคิดว่าเจ้ากับชายหนุ่มที่สวมหน้ากากคนนั้นเป็นเพื่อนกันหวังชีเห็นว่าเฟิ่งชิงเฉินไม่สนใจสิ่งใดเขาจึงได้รีบเอ่ยขอโทษ หากไม่ใช่เพราะเขาประมาทจนเกินไปเรื่องในวันนั้นก็คงไม่เกิดขึ้น ท้ายที่สุดแล้วการที่เฟิ่งชิงเฉินเดินทางไปนอกเมืองวันนั้นก็เป็นเพราะเขา ด้วยเรื่องนี้เองทำให้พี่ชายของเขาไม่พูดอะไรออกมาเป็นเวลาหลายวันแล้วพี่ใหญ่มักจะโทษตนเองว่าหากเฟิ่งชิงเฉินไม่เดินทางไปตรวจดูดวงตาเขาก็คงจะไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นและก็จะไม่มีปัญหาเหล่านี้ตามมา ตอนนี้ทั้งในพระราชวังล้วนเห็นเฟิ่งชิงเฉินเป็นเรื่องตลกบรรดาข่าวลือที่แพร่หลายออกไปไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าที่จะสงบลงก่อนหน้านี้บัดนี้กลับเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้ง ไม่เกี่ยวข้องกันกับเจ้านี่คือความคับแค้นส่วนตัวระหว่างข้ากับรั่วอ๋องต่อให้ไม่มีเรื่องที่หน้าประตูพระราชวังเกิดขึ้นก็จะมีเรื่องอื่นแน่เฟิ่งชิงเฉินไม่ได้อยากจะโทษหวังชีจริงๆเนื่องจากคนเราไม่อาจจะคอยปกป้องหลีกเลี่ยงจากผู้ประสงค์ร้ายได้ทั้งวัน นางเป็นคนที่ตงหลิงจือลั่วต้องการจะจัดการ หลังจากกล่าวไปได้สองสามประโยคเฟิ่งชิงเฉินก็รู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อย ดังนั้นนางจึงเอนกายนั่งพิงไปที่หัวเตียงเพื่อให้หมอเข้ามาจับชีพจร หมอซุนยืนรอรับใช้อยู่ที่ด้านนอกตลอดเวลาเมื่อได้ยินเสียงเรียกให้เข้าไปด้านในจึงรีบเดินเข้าไปเขาดูแตกต่างไปจากปกติเล็กน้อยแววตาของหมอซุนที่มองเฟิ่งชิงเฉินในวันนี้เรียกได้ว่าดูเป็นประกายแวววาวแฝงไปด้วยความชื่นชม น่าเสียดายเหลือเกินที่ในตอนนี้เฟิ่งชิงเฉินไม่มีเรี่ยวแรงมากนัก นางจึงไม่เห็นแววตาอันรุกร้อนของหมอซุนในตอนนี้ หมอซุนทำสีหน้าผิดหวังเขาทำได้เพียงใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการวิเคราะห์รักษาอาการให้แก่เฟิ่งชิงเฉิน ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้สำหรับนางนั่นก็คือไข้สูงที่ไม่ลดลงเลยภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลงตอนนี้ดูเหมือนมีแนวโน้มว่าไข้จะค่อยๆลดลงเพียงแค่พักผ่อนร่างกายและดื่มยาที่หมอซุนปรุงให้ในไม่ช้าก็จะสามารถกลับคืนสู่ปกติได้ ร่างกายเหนื่อยล้าผิดปกติเช่นนี้เพียงพักผ่อนสักหน่อยก็คงจะดีขึ้น หมอซุนเขียนรายการจ่ายยาขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นใช้มือทั้งสองข้างยื่นมาให้ตรงหน้าเฟิ่งชิงเฉินเพื่อให้นางตรวจทาน เฟิ่งชิงเฉินทำสีหน้ามึนงงยิ่งนักใบสั่งยาของหมอจำเป็นต้องให้ผู้ป่วยดูหรือ ภายใต้แววตาอันเร่าร้อนเป็นประกายของหมอซุนเฟิ่งชิงเฉินจึงทำได้เพียงพยายามชะโงกหน้าเข้ามาดู เรื่องเกี่ยวกับแพทย์แผนจีนนั้นนางรู้ไม่มากนัก นางเพียงแค่เคยอ่านหนังสือซางหานลุ่นเชียนจินฟางหวงตี้เน่ยจิงและเปิ่นเฉากังมู่เหล่านี้เพียงรอบเดียวส่วนเรื่องวิธีการใช้ยาหรือปริมาณนั้นนางไม่รู้เลย หลังจากพยายามรวบรวมสติในการพิจารณาดูใบสั่งยานั้นแล้วเฟิ่งชิงเฉินก็พยักหน้าเป็นความหมายว่ายอมรับจะใช้ใบสั่งยานี้ หมอซุนได้ยินดังนั้นใบหน้าของเขาก็เปี่ยมไปด้วยความดีอกดีใจในที่สุดเขาก็พิสูจน์ได้ว่าทักษะของตนนั้นไม่เลว คุณหนูเฟิ่งรอประเดี๋ยวข้าจะไปปรุงยาให้บัดเดี๋ยวนี้หมอซุนเดินถือใบสั่งยาและวิ่งออกไปด้านนอกด้วยความดีใจดั่งเช่นได้รับสมบัติมีค่า เฟิ่งชิงเฉินเหงื่อออกท่วมกายนางไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะไปเอ่ยถามว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นทำได้เพียงเอนศีรษะพิงไปที่เตียงแล้วรอดื่มยา ขณะครึ่งหลับครึ่งตื่น นางเงยหน้าขึ้นแล้วพบซูเหวินชิงกับหวังชีว่ายังอยู่ที่นั่นจึงขมวดคิ้วขึ้นถามว่าเหตุใดพวกเจ้ายังอยู่ที่นี่เล่ากลับไปกันเถิดระวังข้าจะแพร่อาการเจ็บป่วยไปแก่พวกเจ้า เพราะโรคหวัดสามารถติดต่อกันได้ ซูเหวินชิงกับหวังชีหัวเราะออกมาเบาๆพวกเขากล่าวออกมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 58 เรื่องตลก เราจะรอจนกว่าเจ้าจะดื่มยาหมดแล้วค่อยไป เอาเถอะที่จริงแล้วพวกเขาเพียงแค่อยากจะอยู่ดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็เท่านั้น เฟิ่งชิงเฉินที่ดูท่าทางแข็งแกร่งและไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดเลยกลับกลัวที่จะกินยาทุกครั้งที่สาวรับใช้เข้ามาป้อนยานางก็ดูเหมือนกับว่านางกำลังจะออกศึกใหญ่ ไม่ต้องหรอกข้าดื่มเองได้เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย นางรู้ดีว่าสุเหวินชิงและหวังชียังต้องการนางอยู่ ดังนั้นจึงกังวลกับความเป็นความตายของนางแต่การที่ทั้งสองคนทำได้ถึงเพียงนี้ก็นับว่าพยายามเต็มที่แล้ว เรากลัวว่าเจ้าจะดื่มเองนะสิเอาเป็นว่าพวกเราก็รอมาตั้งหลายวันแล้วจะรอต่ออีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรซูเหวินชิงยิ้มขึ้นเล็กน้อยมองดูเหมือนจะอ่อนโยนแต่ก็ค่อนข้างจะเอาแต่ใจ เขาบอกกับเฟิ่งชิงเฉินเช่นนี้เป็นความหมายว่าเขาจะไม่ไปไหนอย่าได้เสียเวลาเลย ไม่เพียงเท่านี้เขายังเอื้อมมือไปหยิบถ้วยน้ำชาและกาน้ำชาที่วางอยู่บนโต๊ะมาอย่างเป็นธรรมชาติแล้วรินน้ำชาให้ตนเองทำท่าทางไม่เหมือนว่าตนเป็นแขกแต่อย่างใด พรูด เมื่อดื่มเข้าไปใดคำหนึ่งซูเหวินชิงก็พ่นน้ำออกมาเหตุใดคือน้ำเปล่าไม่ใช่น้ำชา ชาวตงหลิงนิยมดื่มน้ำชาอย่าว่าแต่ตระกูลซูเลยแม้แต่คนธรรมดาทั่วไปก็มักจะวางน้ำชาไว้บนโต๊ะ น้ำเปล่าสิ่งนี้มีเพียงพวกนักเลงหรือชาวบ้านที่ไม่มีปัญญาซื้อใบชาจริงๆจึงจะดื่มกัน แน่นอนว่าพวกเขาล้วนชื่นชอบใบชาการดื่มชาจึงค่อนข้างเป็นที่นิยมสตรีน้อยใหญ่ในราชวงศ์ตงหลิงแต่ละคนล้วนมีฝีมือในการชงชาและทักษะการชงชาเป็นศิลปะที่สตรีจำเป็นต้องเรียน ในฐานะคุณหนูตระกูลใหญ่หากชงชาไม่เป็นก็ไม่สมควรที่จะเป็นคุณหนูทักษะการชงชาและการได้รับความนิยมสำคัญพอๆกัน แน่นอนว่าเรื่องนี้เฟิ่งชิงเฉินก็รู้ดีอย่าว่าแต่เรื่องที่นางไม่รู้ทักษะการชงชาเลยต่อให้นางรู้ก็ไม่มีเวลาว่างพอที่จะมานั่งประดิษฐ์ประดอยชงชา เรื่องการชงชานั้นเป็นเรื่องของสตรีที่มีตระกูลใหญ่หรือสามีคอยเลี้ยงดู ไม่ต้องเอาตัวรอดด้วยตนเองหลั่นจึงจะมีเวลาว่างพอในการเรียนรู้มันอีกอย่างน้ำเปล่าไม่ดีตรงไหน เฟิ่งชิงเฉินขยับริมฝีปากเล็กน้อยแต่ในที่สุดแล้วนางก็ไม่ได้เอ่ยสิ่งใดออกมาเนื่องจากนางมีความสามารถไม่เพียงพอที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความเคยชินของชาวตงหลิงได้ ชิงเฉินเจ้าชงชาไม่เป็นหรือหวังชีมองไปทางนางแล้วเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ ไม่เป็น นางทำเป็นเพียงใส่ใบชาลงไปในน้ำร้อนแต่ทักษะการชงชาให้ได้รสชาติดีนั้นนางทำไม่เป็นหรอก ทักษะการชงชาที่ว่าแตกต่างไปจากการชงใบชาทั่วไปภาพของดอกไม้นกปลาและแมลงหรือรูปแบบต่างๆที่ก่อตัวขึ้นบนพื้นผิวของชาอีกทั้งการชงชายังมีสิ่งที่เรียกว่าสุยจงโจชิงท่าทางและทักษะอันโดดเด่นดูสูงส่งเช่นนั้น นางจะทำเป็นได้อย่างไร ในความคิดเห็นของนางการดื่มชาก็เพื่อให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแทนกาแฟเท่านั้น แล้วเมื่อถึงเทศกาลดอกท้อเจ้าจะทำอย่างไรหวังชีมองไปทางเฟิ่งชิงเฉินด้วยท่าทางเป็นกังวล มองดูแล้วในเทศกาลดอกท้อเฟิ่งชิงเฉินคงจะกลายเป็นจุดสนใจอีกแล้วแต่จุดสนใจนี้ไม่ใช่สิ่งดีแต่อย่างใด เทศกาลดอกท้อจำเป็นต้องชงชาด้วยหรือ เฟิ่งชิงเฉินมองไปทางหวังชีด้วยความงุนงง ทั้งหวังชีและซูเหวินชิงพยักหน้าพร้อมกันเจ้าไม่รู้หรือ ไม่รู้ นางคิดว่าเทศกาลดอกท้อเหมือนกับงานเลี้ยงในสมัยนี้ทั่วไปทุกคนมารวมตัวกันร่วมกินร่วมดื่มร่วมสนทนา แผนการของสตรีเหล่านั้นเป็นการร่วมมือกันทำให้ตนโดดเดี่ยวอยู่ในงานเทศกาลดอกท้อเพียงลำพังโดยไม่ได้คาดคิดหรือบางทีพวกนางอาจจะเพียงแค่ต้องการใช้คำพูดไม่กี่ประโยคเหล่านั้นมาดูถูกนางเพื่อให้สนุกปาก แต่นางคิดไม่ถึงว่าจะมีการแสดงทักษะเช่นนี้ด้วย ไม่รู้หากเจ้าไม่รู้แล้วเหตุใดจึงตอบรับคำเชิญจากองค์หญิงอันผิงเช่นนั้นเล่าซูเหวินชิงและหวังชีลุกขึ้นยืนพร้อมกันแล้วมองไปทางเฟิ่งชิงเฉินด้วยท่าทางสงสัย เฟิ่งชิงเฉินเจ้าช่างใจกล้าเหลือเกินเจ้ารู้หรือไม่ว่าเทศกาลดอกท้ออาจจะถึงแก่ชีวิตได้ ในแต่ละปีมักจะมีคุณหนูต้องสิ้นชีวิตลงคนสองคนในเทศกาลดอกท้อ ถึงแก่ชีวิตหรือเทศกาลดอกท้อคือเทศกาลใดกันแน่เฟิ่งชิงเฉินทำท่าทางจริงจังขึ้นมา หากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของตน นางมักจะให้ความสำคัญเสมอ ทั้งซูเหวินชิงและหวังชีได้แต่ส่ายหน้า ขณะที่พวกเขากำลังจะอธิบายเรื่องของเทศกาลดอกท้อให้เฟิ่งชิงเฉินฟังหมอซุนก็เดินถือถ้วยยาเข้ามาพอดี คุณหนูเฟิ่งยาได้ที่แล้วจงรีบดื่มตอนที่มันยังร้อนเถิด กินยาก่อนรอให้กินยาเสร็จแล้วค่อยว่าเรื่องอื่นกันเทศกาลดอกท้อยังอีกไกลไม่รีบร้อนซูเหวินชิงชี้ไปที่ยาซึ่งมีควันขาวลอยด้วยความร้อนระอุเป็นความหมายให้นางรีบดื่มแล้วค่อยว่ากัน เรื่องของเทศกาลดอกท้อนั้นรอให้เฟิ่งชิงเฉินหายดีก่อนแล้วค่อยเล่าให้นางฟังเพราะหากเล่าเรื่องเหล่านี้ให้นางฟังตอนที่ยังเจ็บป่วยอาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้ เฟิ่งชิงเฉินมองไปที่แววตาของซูเหวินชิงและหวังชีที่ไม่ได้ดูสงสัยนางเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ประกอบกับสภาพนางในตอนนี้ก็ไม่เหมาะสมหากจะคิดมากไปเรื่อยเปื่อย นางจึงไม่ได้เอ่ยถามอีกแล้วยื่นมือออกไปรับถ้วยยาในถาดแต่นางกลับพบว่า ข้อมือของนางไร้เรี่ยวแรงไม่อาจหยิบได้แม้กระทั่งถ้วยยาสีหน้าของเฟิ่งชิงเฉินเผยถึงความเจ็บปวดออกมาบ่าวสาวรับใช้ที่อยู่ข้างกายปฏิกิริยาค่อนข้างว่องไว นางรีบก้าวเข้ามาช่วยพยุงมือเฟิ่งชิงเฉินแล้วกล่าวว่าคุณหนูเจ้ากะ บ่าวจะป้อนยาเอง เฟิ่งชิงเฉินมองไปที่แววตาของสุเหวินชิงและหวังชีที่ไม่ได้ดูสงสัยนางเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ประกอบกับสภาพนางในตอนนี้ก็ไม่เหมาะสมหากจะคิดมากไปเรื่อยเปื่อย นางจึงไม่ได้เอ่ยถามอีกแล้วยื่นมือออกไปรับถ้วยยาในถาดแต่นางกลับพบว่า ขอบใจมากเฟิ่งชิงเฉินพยักหน้าเบาๆแล้วยกถ้วยยาขึ้นจากความช่วยเหลือของบ่าวรับใช้ กลิ่นยาจีนอันเข้มข้นลอยมาปะทะจมูกเพียงแค่สูดดมดูก็รู้ว่ายาในถ้วยนี้รสชาติขมเพียงใดเฟิ่งชิงเฉินจึงขมวดคิ้วเข้าหากันเสียจนหน้าย่น ยาจีน ดื่มยากเหลือเกิน ฮ่าฮ่า ท่าทางของเฟิ่งชิงเฉินที่ขมวดากลมจู่เข้าหากันทำให้สุเหวินชิงหวังชีและโจสิงทั้งสามคนหัวเราะออกมาทำลายบรรยากาศอึดอัดใจเมื่อครู่ลง พวกเจ้าไร้คุณธรรมยิ่งนักบัดนี้เฟิ่งชิงเฉินเพิ่งจะเข้าใจว่าการที่พวกเขายังรอคอยอยู่ที่นี่ไม่ใช่เป็นเพราะเป็นห่วงนางแต่ต้องการดูท่าทางอันตลกขบขันเมื่อยามนางดื่มยาขมขื่นนี้ต่างหาก มองดูแล้วระหว่างที่นางสลบสลายไป นางคงจะต้องต่อสู้กับยารสขมเหล่านี้มามากจนทำให้คนพวกนี้ล้วนรู้ว่านางกลัวการดื่มยา พวกเขาทำให้นางดีใจเปล่า นางคิดว่าพวกเขาเป็นห่วงนางเสียอีก ที่แท้เพียงแค่ต้องการอยู่ดูเรื่องตลกขบขันเท่านั้น เฟิ่งชิงเฉินหรี่ตามองไปยังชายหนุ่มทั้งสามอย่างไม่ปราณี นางหลับตาลงแล้วนำถ้วยยามาไว้ตรงปาก ตอนที่นางสลบสลายอยู่นั้นปฏิกิริยาร่างกายของนางปฏิเสธยาย่อมได้ แต่ตอนนี้นางมีสติอยู่จะเป็นแบบนั้นไม่ได้ต่อให้ยาจะกลืนยากเพียงใด นางก็จะต้องพยายามอดทนอดกลั้นรวบรวมสมาธิและดื่มมันลงไปให้ได้ เมื่อมองเห็นท่าทางดูจริงจังเช่นนั้นของเฟิ่งชิงเฉินสุเหวินชิงก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยขึ้นว่าเฟิ่งชิงเฉินเจ้าจำเป็นต้องทำถึงเช่นนี้หรือก็เพียงแค่ดื่มยาเท่านั้นทำราวกับเป็นเรื่องราวถึงชีวิต เขารู้ว่าสตรีโดยมากล้วนกลัวที่จะต้องดื่มยาแต่ท่าทางเช่นเฟิ่งชิงเฉินนี้เขาพบไม่บ่อยนัก กว่าเฟิ่งชิงเฉินจะตัดสินใจขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนางตั้งใจจะดื่มคำแรกเข้าไปแต่กลับถูกประโยคเมื่อครู่ของสุเหวินชิงขัดจังหวะเข้า นางลืมตาขึ้นแล้วจ้องเขม็งไปที่สุเหวินชิง เขาก็เพียงแค่ยืนพูดอย่างเดียวนี่ แน่จริงก็มาลองดื่มดูสิ เฟิ่งชิงเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วพยายามเก็บความกลัวในการดื่มยาลงไปก่อนจะกล่าวออกมาเบาๆว่าเจ้าคิดมากไปเองก็แค่ดื่มยาถ้วยเดียวไม่ใช่หรือไง ข้าเพียงแค่หลับตาก็ดื่มมันเสร็จแล้ว ต่อให้พ่ายแพ้แต่จะอับอายไม่ได้ ท่ามกลางสายตาของซูเหวินชิงและหวังชีที่เยาะเย้ยถักถางนางอยู่นางจึงทำได้เพียงหลับตาลงแล้วนำถ้วยยามากรอกใส่ปาก อึกอึก ขม ช่างขมยิ่งนัก ขมมากเหลือเกิน คิ้วอันได้รูปของเฟิ่งชิงเฉินทั้งสองข้างขมวดเข้าหากันจนแทบจะชิดติดกันท่าทางอันดูขมขื่นนั้นใครไม่รู้คิดว่ากำลังบีบบังคับให้นางดื่มยาพิษอยู่ เพียงแต่ว่าทั้งหวังชีและซูเหวินชิงล้วนไม่กล้าหัวเราะออกมาเนื่องจากกลัวว่าเฟิ่งชิงเฉินจะอาเจียนเอายาออกมาด้วย อึกอึก ต่อให้ขมเพียงใดก็จำเป็นจะต้องอดทนไว้จะให้คนอื่นมาดูถูกนางไม่ได้ เฟิ่งชิงเฉินพยายามบอกกับตัวเองไม่หยุดหย่อนในที่สุดก็ดื่มยาจนถึงก้นถ้วย น้ำน้ำข้าขอน้ำหน่อย เฟิ่งชิงเฉินเอื้อมมือออกไปด้วยท่าทางรีบร้อน บัดนี้นางรู้สึกว่าเครื่องในของนางเต็มไปด้วยรสขมในปากก็เต็มไปด้วยรสขมของกลิ่นยาคละคลุ้งเต็มไปหมดหากไม่ดื่มน้ำเพื่อดับกลิ่นยาเหล่านี้ลงไป นางคงจะอ้วกออกมาแน่ นางรู้สึกว่าในท้องโครกครากเหลือเกินยาที่เพิ่งดื่มไปเมื่อสักครู่ยังติดอยู่ในคอเสียส่วนมากหากนางก้มหน้าเอาตอนนี้ก็อาจจะอาเจียนออกมาได้ ยานี้ช่างดื่มยากเหลือเกิน คุณหนูอดทนหน่อยเจ้าค่ะน้ำมาแล้วเจ้าค่ะบ่าวรับใช้มองดูก็รู้ว่ามีประสบการณ์นางพยุงเฟิ่งชิงเฉินเบาๆเพื่อให้หายใจได้สะดวก แล้วหันไปกำชับบ่าวรับใช้อีกคนให้รินน้ำ จะทำอย่างไรได้เล่าหลายวันมานี้เฟิ่งชิงเฉินเอาแต่บ้วนยาออกทิ้งกว่าจะดื่มเข้าไปได้แต่ละครั้งโดยไม่อาเจียนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพวกนางดีใจยิ่งนัก ในที่สุดก็ไม่ต้องถูกคุณหนูเฟิ่งทรมานแล้ว รอเดี๋ยวข้าจะให้คนเตรียมน้ำชาให้เจ้าซูเหวินชิงรีบเอ่ยปาก ถึงอย่างไรน้ำชาก็รสชาติดีกว่าน้ำเปล่าและดับกลิ่นรสชาติของยาได้ดียิ่ง มิต้องน้ำชาจะทำลายสรรพคุณของยาเอาน้ำเปล่าให้ข้าหน่อยเร็วเฟิ่งชิงเฉินเงยหน้าขึ้นมองเพดานด้วยท่าทางรีบร้อน นางพยายามอดทนเนื่องจากหากก้มหน้าลงละก็ยาทั้งหมดเมื่อครู่คงจะอาเจียนออกมา นางพนันได้เลยว่าการที่ซูเหวินชิงและหวังชียังอยู่ที่นี่ก็เพื่อรอดูภาพที่นางบ้วนยาทิ้ง ดังนั้น ต่อให้ตายนางก็จะบ้วนยาออกมาไม่ได้ อดทนไว้ถึงให้ตายก็ต้องอดทนจะให้พวกเขาทั้งสามหัวเราะเยาะข้าไม่ได้เด็ดขาด ริมฝีปากของเฟิ่งชิงเฉินปิดแน่นสนิทท่าทางของนางดูจริงจังและไม่กล่าวสิ่งใดออกมาอีก ซูเหวินชิงและหวังชีไม่กล้าหัวเราะออกมาแล้ว พวกเขาเกรงว่าหากหัวเราะออกมาจะทำให้เฟิ่งชิงเฉินโมโหและอับอาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ